สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนที่เมาส์และรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับ หมอหมีจะมาแนะนำน้ำตาลในเลือดเท่าไหร่ถึงเป็นโรคเบาหวานนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ โรคเบาหวานครับเกิดจากตับอ่อนของเราผลิตฮอร์โมนอินซูลินออกมาได้น้อยลงนะครับหรือว่าไม่ผลิตเลย หรือว่าร่างกายของเรามีภาวะในการดื้ออินซูลินครับส่งผลเลยครับทำให้น้ำตาลในเลือดของเราสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นโรคเบาหวานขึ้นมา ซึ่งหลายคนเนี่ยนะครับคอมเมนต์เข้ามาถามหมอหมีเยอะมากเลยครับว่าเจาะน้ำตาลในเลือดออกมาแล้วแปลผลไม่ได้นะครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคเบาหวานหรือยังเสี่ยงโรคเบาหวานหรือยัง ดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีเลยจะมาแนะนำเลยครับว่าน้ำตาลในเลือดเท่าไหร่ถึงเป็นโรคเบาหวาน น้ำตาลในเลือดเท่าไหร่ถึงปกตินะครับจะได้นำไปแปลผลกันได้ครับถ้าพร้อมกันแล้วอยากรู้กันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ในปัจจุบันการตรวจน้ำตาลในเลือดจะมีอยู่ สอง แบบด้วยกันครับ คือตรวจน้ำตาลในเลือดปัจจุบันกับตรวจน้ำตาลในเลือดสะสมครับ ก่อนอื่นหมอจะพูดถึงตรวจน้ำตาลในเลือดณปัจจุบันของเราก่อนนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมกันมากๆเลยครับ การเจาะเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจู่ๆเราจะไปเจาะเลือดออกมาได้เลยนะครับ เราจะต้องอดอาหารอย่างน้อย แปด ชั่วโมงขึ้นไปก่อนครับ เสร็จแล้วก็ไปเจาะครับ ซึ่งในภาษาอังกฤษจะมีชื่อเรียกว่า fasting plasma glucose นั่นเองครับ เมื่อเราอดอาหารครบ แปด ชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็จะเจาะเลือดดูน้ำตาลออกมาครับ ถ้าได้ค่าน้ำตาลมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับ แสดงว่าให้สงสัยแล้วครับว่าคุณอาจจะเป็นโรคเบาหวานแล้วก็ได้ อย่าเพิ่งตกใจครับ ให้เราตรวจซ้ำอีกรอบนึงนะครับในระยะเวลาที่ต่างกัน อาจจะวันหนึ่งหนึ่งอาทิตย์หรือว่า สอง สัปดาห์นะครับ ตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งหลังจากอดอาหาร แปด ชั่วโมง ถ้ายังได้ค่าสูงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ขึ้นไปแบบนี้นะครับ ให้วินิจฉัยเลยครับว่าคุณเนี่ยเป็นโรคเบาหวานแล้วต้องรีบพบแพทย์เลยนะครับ หลายคนคอมเมนต์เข้ามาถามหมอหมีเยอะเลยนะครับว่าค่าน้ำตาลในเลือดเท่าไหร่ถึงปกติแล้วนะครับคำตอบก็คือถ้าเราเจาะเลือดออกมาแล้วได้ค่าน้อยกว่า หนึ่งร้อย มิลลิกรัม per เดซิลิตรแสดงว่าปกติครับพูดง่ายๆนะครับคือเจาะออกมาน้อยกว่าร้อยแสดงว่าปกติ ถ้าอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แสดงว่าเริ่มเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานนะครับแต่ถ้ามากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก หรือเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก แสดงว่าคุณเป็นโรคเบาหวานแล้วครับต่อมาการตรวจชนิดที่สองครับคือการตรวจน้ำตาลสะสมในเลือดของเราครับจะแตกต่างจากการตรวจน้ำตาลปัจจุบันนะครับการตรวจน้ำตาลสะสมไม่จำเป็นที่จะต้องอดอาหารครับสามารถเจาะได้เลยนะครับจะเป็นการตรวจน้ำตาลในเม็ดเลือดแดงของเราครับพูดง่ายๆคือจะหาค่าเฉลี่ยนะครับในระยะสามเดือนว่าน้ำตาลในเลือดของเราสูงหรือเปล่านะครับถ้าเจาะออกมาแล้วค่าน้ำตาลสะสมของเราหรือว่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ได้มากกว่าหรือเท่ากับ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าคุณเนี่ยเป็นโรคเบาหวานแล้วนะครับแต่สำหรับค่าปกติของน้ำตาลสะสมในเลือดคือเจาะมาแล้วต้องน้อยกว่า ห้า จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครที่ฟังไม่ทันนะครับเดี๋ยวหมอหมีสรุปไว้อีกทีหนึ่งนะครับการตรวจน้ำตาลในเลือดจะมีอยู่สองแบบด้วยกันคือตรวจน้ำตาลปัจจุบันกับน้ำตาลสะสมนะครับน้ำตาลปัจจุบันเนี่ยนะครับต้องเจาะหลังอดอาหารแปดชั่วโมงขึ้นไปครับพออดอาหารแล้วเจาะออกมานะครับถ้าได้ค่ามากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบหกมิลลิกรัม per เดซิลิตรแสดงว่าเป็นโรคเบาหวานครับสำหรับค่าปกติคือน้อยกว่าหนึ่งร้อยมิลลิกรัม per เดซิลิตรครับต่อมานะครับการตรวจชนิดที่สองคือตรวจน้ำตาลสะสมครับถ้าตรวจออกมาแล้วได้ค่ามากกว่า หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเป็นโรคเบาหวานการตรวจน้ำตาลสะสมไม่จำเป็นจะต้องอดอาหารนะครับแล้วก็ค่าปกติคือน้อยกว่า ห้าจุดเจ็ด นั่นเองครับลองจดเลยนะครับจดเอาไว้แล้วก็ลองนำไปแปลผลน้ำตาลในเลือดของเราดูนะครับใครที่ตรวจมาแล้วนะครับเริ่มเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานน้ำตาลเริ่มสูงแบบนี้นะครับอย่ารอช้านะครับเพราะว่าการที่เราปล่อยให้น้ำตาลในเลือดสูงเป็นเวลานานๆเนี่ยไม่ดีครับจะทำให้เกิดผลข้างเคียงตามมาได้บางคนตาบอดบางคนไตวายต้องฟอกไตเลยนะครับดังนั้นแนะนำเลยครับปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหารนะครับลดน้ำตาลลดแป้งลงทานผักให้มากขึ้นอย่าลืมหันมาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับวันหนึ่งให้ได้อย่างน้อยสามสิบนาทีขึ้นไปนะครับแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอหรือว่าถ้าใครที่เป็นโรคเบาหวานแล้วก็อย่าลืมทานยาหรือว่าฉีดยาตามคุณหมอสั่งอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับก็จะช่วยให้น้ำตาลในเลือดของคุณดีนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีอายุที่ยืนยาวครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย